สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งมุมสวยๆ มุมสวยๆของอัมสเตอร์ดัมฮอลแลนด์อัมสเตอร์ดัมเลยจ้ะ หมู่บ้าน อัมสเตอร์ดัมแบบ กว้างนะคะกว้าง แต่ว่าแต่ละที่ก็เกือบคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าบ้านมันคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเกือบเหมือนกันหมดเลยค่ะ คล้ายๆกันหมดเลยพี่น้องจ้ะ เอามาฝากพี่น้องเบิ่งจ้าขอบคุณพี่น้องจ้า จักสิบอกหยังพี่น้อง <laughs> อันหาคำบอกก็บ่เป็นเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปอีกมุมหนึ่งฝั่งนู้นเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวให้สองคนนี้ผ่านไปก่อน อือฮึ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนะจ๊ะเด้อฝั่งนี้จะย้อนแสง มีรถบ่เดี๋ยวก็รถ <laughs> อยากได้คลิปก็รถส้นนะ <laughs> นี่จ้าอีกมุมหนึ่งเนาะ อ่าฮะ ปกติตรงนี้จะเป็นเรือนะคะเรือที่ อ่าดู วิวตามคลองเนี่ยค่ะ เขาจะมีเนาะ ฝั่งนี้จะ ย้อนย้อนแสงนิดหน่อยเนาะมันจะเป็นมืดมืดมืดไหมพี่น้อง มันจะย้อนแสงนิดหน่อยเนาะ พาเที่ยวพาชมพาเลาะเด้อพี่น้องจ้าโอ้ยตกตกอันสะพานซะนอข่อย <laughs> ตกสะพานซะนอข่อย <laughs> โอ้ยเนาะแต่บ่มีแนวกันข่อยตกน้ำไปแล้วเด้อพี่น้องพี่น้อง อุบาท เนาะ เกือบจะเกือบตกน้ำ เอาความสวยความงามมาฝากจ้าพี่น้องจ้า เขาเริ่มเอาเรือมาแล่นกันแล้วพี่น้องฝั่งนี้ย้อนแสงนิดหน่อยเด้อพี่น้องจ้า ย้อนแสงย้อนแสง ฟ้าแบบอุ้ยสีฟ้าสวยงามเลยค่ะ ไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยพี่น้อง บ่มีเมฆบ่มีหยังเลยจ้ะ สีฟ้าล้วนๆเลยพี่น้อง สีฟ้าล้วนๆเลยพี่น้องจ้า สวยงามสวยงามจ้ะโอ้ยดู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 ฝั่งนี้ ดูพี่น้อง สวยงาม เอาวิวทิวทัศน์มาฝากจ้ะพี่น้อง เอาวิวทิวทัศน์มาฝากเนาะ อันหมู่เพิ่นไปเก็บเห็ดเฮาก็เบิ่งวิวจ้ะเบิ่งวิวเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจ ให้กันเนาะจ้ะเนาะ ชมวิวฮอลแลนด์จ้ะชมวิวฮอลแลนด์ รถก็มาอีกแล้ว <laughs> เอามาไต่ข้างนอกก็ต้องมีรถต้องมีคนย่างเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด มีจักรยานผ่านหน้านำโอ้ยเนาะ โอเคจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามสาวทิลีนำแน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน